ครับก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สวนศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้านเอ็มอิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีคนเดิมนะครับวันนี้ผมก็จะมา ทำคลิปเกี่ยวกับการ modify นะครับเครื่องอ่า เป็นเครื่องอะไรเนาะ เป็นเครื่องแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าเครื่องหน้าลายนะครับที่ อ่า ที่แบบว่าอ่า น้องๆหนูๆที่เขาเล่นกันนะครับนะก็คือบุคคลทั่วไปที่เขาเล่นกันเขาเรียกว่าเครื่องหน้าลาย นะครับ ที่ว่ามีไมค์ในตัว นะครับ มา แบบหลายๆ channel ในตัวเป็นคล้ายๆเหมือนมิกเซอร์นะครับเป็น power เป็น power หน้าลายนะเขาเรียกว่า power หน้าลายนะครับ เพราะว่ามันเสียบไมค์ได้หลายตัวนะครับมีช่องปรับ Echo นะครับ Reverb นะครับมีช่องไมโครโฟนแล้วก็มีช่องปรับสัญญาณเสียงนะครับก็จะมาโมอ่าก็จะมาโมนะครับ <laughs> ไม่ใช่โมนะครับขอโทษด้วยครับเพี้ยนๆนิดหน่อยนะครับก็จะมา modify นะครับเอาชุดตัวนี้ออกแล้วก็ลงคอร์สนะครับ ทำเป็นข้างหนึ่งขับเสียงเบสอีกข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับแล้วก็เพิ่มกำลังขับนะครับ นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับว่างานนะครับก่อนทำเป็นเช่นไรนะครับ ครับก็อันนี้คืองานก่อนทำนะครับผมถอด volume แล้วนะครับเนี่ย volume นะ ก็คือ volume ที่ใส่ บนหน้าตัดนี้นะครับนะเอาออกแล้วนะครับ นะเดี๋ยวจะทำการรื้อชุด pre-tone แล้วก็ชุดไม้ออกนะครับทำเป็น main power นะครับแยก sub bass นะครับข้างหนึ่งขับเบสข้างหนึ่งขับกลางแหลมนะครับอ่ะเราดูภายในกันนะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ภายในที่เห็นนะครับก็มีหม้อแปลงไฟ อ่าเท่าไหร่เนาะ ไฟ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  สามสิบห้าศูนย์สามสิบห้านะครับ นะหม้อแปลงไฟสามห้าศูนย์สามห้า เอ ซี นะครับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ชุด ชุดบอร์ดขยายนะครับ ชุดบอร์ด output นะครับอ่า หนึ่งบอร์ดนะครับเป็นบอร์ดเต็มนะครับสเตอริโอนะครับ อันนี้คือก่อนทำนะครับก่อนทำก่อนทำนะ อันนี้เอาปูนออกไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ดูปูนก่อน <laughs> มันมีปูนมาด้วยนะครับ อันนี้คือซากปูนนะครับ นะเนี่ย มีปูนอยู่ทั้งหมดสองก้อนนะครับอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ตำแหน่งแรกนะครับคือปูนเนี่ยจะอยู่ใต้หม้อแปลงนะครับ สังเกตครับจะมีรอยน็อตจับอยู่เห็นปะ นะรอยน็อตจับอยู่นะครับนะพลิกให้ดู นะครับ นะปูนลูกที่หนึ่งอยู่นี้ครับแล้วลูกที่สองอยู่ใต้วงจรนะครับนี่น็อตรูน็อตของเขานะครับ ก็มีปูนมาสองก้อนนะครับ ปูนก้อนที่หนึ่งครับอยู่ใต้วงจรนะครับปูนอีกก้อนอยู่ใต้หม้อแปลงนะครับผมถอดปูนออกแล้วนะครับเพราะว่าผมล้างทำความสะอาดนะครับก็เลยต้องเอาปูนออกก่อนนะครับ ก็คือเอาปูนลูกลูกที่หนึ่งก็แล้วก็อ่าลูกที่หนึ่งที่อยู่ใต้ใต้แผงวงจรนะครับเอาออกนะครับแล้วก็ลูกที่สองอยู่ใต้หม้อแปลงเอาออกแล้วก็ยึดน็อตนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะครับอาบน้ำมันนะครับแล้วก็เพิ่งมาถอด volume นะครับ ถอดชุด volume ออกนะครับ ชุดลูกบิดนะครับเดี๋ยวจะถอดชุดวงจรนี้ออกนะครับแล้วก็ modify นะครับภาคขยายนะครับ นะ ให้มันรองรับการโหลดโอห์มได้มากขึ้นนะครับ นะ รองรับการโหลดโอห์มได้มากขึ้นลูกค้าเอาไปขับสิบห้านะครับสเปคไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์นะครับสองดอกแล้วก็กลางแหลมนะครับ ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์เหมือนกันสองดอกนะครับก็คือเบสสองกลางแหลมสองนะครับเดี๋ยวจะใส่คอร์สนะครับ นะใส่คอร์สเข้าไปนะครับหม้อแปลงลูกนี้ถือว่าโอเคแล้วนะพอดีแล้วนะครับไม่ต้องไปแก้ไขอะไรมันไปแก้ไขที่ชุดภาคขยายนะครับแล้วก็เพิ่มคอร์สนะครับแล้วก็เก็บงานนะครับก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรื้อรื้อก่อนนะครับรื้อนะครับรื้อเสร็จแล้วก็ทำการ modify วงจรก่อนนะครับแล้วก็มาใส่คอร์สนะครับแล้วก็มา test เสียงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับขอตัดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอรื้อก่อนนะครับ ก็มาต่อเนื่องกันอีกนิดหนึ่งนะครับ อ่าที่เราเจอของปลอมในเครื่องนี้นะครับก็มีปูนนะครับที่รองใต้อ่าหม้อแปลงค่ะอ่าลูกนี้นะครับปูนนะครับก็ออกไปแล้วนะครับแล้วก็ปูนที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ออกไปแล้วนะครับมาดูรอยกันครับ เดี๋ยวนะ โอเคครับ ปูนที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวอู้ โอเคขอโทษด้วยครับ นะครับปูนที่อยู่ด้านล่างนี้ก็ออกไปแล้วนะครับปูนมีสองลูกนะครับในเครื่องนี้นะครับที่เป็นของปลอมก็คือปูนนะครับ เรามาดูอะไรปลอมมาด้วยนะครับก็คือ ทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ในนี้นะครับที่เป็นของปลอมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลบเบอร์ไว้นะเดี๋ยวมันจะเสียกันหมดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาของจริง แล้วก็ของปลอมนะครับมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงอันนี้ผมเอาตัว อ่าลูกหนูตัวเล็กนะครับเจียลบเบอร์ออกแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะเสียกันหมดนะครับ นะมันจะเสียกันหมดแต่ให้ดูก็คือว่าของปลอมเนี่ยครับยังไม่ถอดนี่ผมลบเบอร์แล้วนะ นะอันนี้ของจริงครับเนี่ยของจริงโตชิบ้าอันนี้ของจริงนะครับ นะของจริงอันนี้ของปลอมนะครับดูรู้เลยนะครับนะของปลอมดูเลยเดี๋ยวผมจะทุบตัวนี้ให้ดูนะครับนี่ยังไม่ได้ปากีนะ คือยังไม่ได้ปากีนะ ยังไม่มีรอยปากีนะคือไม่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 ได้ซุ่มไม่ได้ซุ่มไม่ได้โกหกนะ คือไม่ได้ซุ่มไม่ได้โกหกนะเพราะว่าดูแล้วก็คือ ขาไม่ได้ต่อนะครับ ขานี่ไม่ได้ต่อเดี๋ยวผมเอาสักอะไรขูดๆให้ดู อ่ะนี่ครับ ไม่มีการต่อขานะ เห็นปะขาโดนตัดไว้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีอ่า ไอ การที่เชื่อม ระหว่างตรงนี้ของนี้ก็คือ R นะครับมันจะมี R คอมนี้อยู่ไม่ได้เชื่อมนะครับเห็นปะไม่มีการต่อนะสังเกตนะครับนี่เหมือนกันนะครับไม่ได้เชื่อมอะไรนะ เห็นปะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ได้เชื่อมอะไร นะ นะครับไม่ได้เชื่อมนะครับก็คือของจริงมีอยู่ข้างละหนึ่งคู่ นะครับของจริงมีอยู่หนึ่งอ่าข้างละหนึ่งคู่นะครับมันทำให้เหมือนมีสองคู่นะครับ อันนี้เป็นแอมของคุณพี่สุรชัยเกิดพงศ์นะครับ นะ ใช่ปะเดี๋ยวดูชื่อก่อน อ๋อใช่ครับ นะเป็นของพี่สุรชัยเกิดพงศ์นะครับ เดี๋ยวให้ดูกันว่ามาจากที่ไหนนะครับ อ่านี่ครับพี่สุรชัยเกิดพงศ์นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ อันนี้งบ สี่พัน บาทนะครับใส่คอร์สด้วยทำภาคขยายเสียงด้วยนะครับ นะรวมค่าแรงค่าส่งพร้อมนะครับอยู่ในนี้พร้อมนะครับนะ ของคุณพี่สุรชัยเกิดพงศ์นะครับ ก็ เจอของปลอมหลักๆก็คือปูนอันนี้เราเห็นด้วยกระตาเลยมีปูนรองใต้หม้อแปลงมานะครับอันนี้ผมขยับเอาปูนทิ้งไปละก็เอาหม้อแปลงยึดเรียบร้อยแล้วนะครับแกนก็จะยาวหน่อยแกนเหล็ก เพราะว่าปูนมันใส่มาหม้อแปลงก็ยกสูงมาประมาณนี้ครับมันก็ใส่พอดีตอนนี้เอาปูนออกแล้วมันก็จะเตี้ยลงแกนก็จะโผล่มาอันนี้ไม่ซีเรียสครับมันไม่ค้ำไม่เป็นไรครับ แล้วก็ปูนอยู่ด้านล่างนะครับปูนก็ออกไปแล้วนะครับ แล้วก็มาเจอ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นของปลอมนะครับนี่ ผมน่า ผมคิดว่านะ น่าจะมี R R R ปลอมด้วยนะครับ R ปลอมด้วยนะครับ R มาใส่มาสี่ตัวนะครับผมว่ามันน่าจะมีปลอมแน่ๆนะครับ สี่ตัวแล้วก็มีอะไรอิเล็กทรอนิกส์ปลอมอยู่สี่ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตถอดออกก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ ก็คือจะเอาอะไรปลอมออกมาให้ดูนะครับ โอเค ถอด อุ้ย ของจริง ของจริงมีอยู่ข้างละหนึ่งคู่นะครับมันใส่ข้างสองคู่แต่ผมลบเบอร์นะครับอย่ามันจะเสียกันหมดนะครับที่ลบเบอร์ไว้เดี๋ยวมันจะเสียหมด อันนี้ของจริงนะครับเนี่ยอันนี้ของจริง นะ ดูรู้เลยครับดูงานก็รู้เลยนะครับ นะดูงานก็รู้เลยครับแต่ผมลบเบอร์นะไม่ให้ไม่ไม่รู้ไว้จริงๆก็พูดง่าย C ขึ้น C ขึ้นต้นด้วย C นะครับ R C ได้วะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจำไม่ค่อยได้ อ่า อะไรอ๋อ C เดี๋ยวนะ C ห้าหนึ่งเก้าแปดกับ A หนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับ C ห้าหนึ่งเก้าแปดกับ A หนึ่งเก้าสี่หนึ่งนะครับแต่ผมลบเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียกันหมดนะครับ แล้วก็ที่เขาตีโลโก้มาโตชิบ้าเนี่ยมันจะเสียกันหมดมันเสียอะไรหมดนะครับ ก็เลยลบเบอร์ไว้นะครับ ไม่ไม่ไม่อยากให้มัน เสื่อมเสียไปมากกว่านี้นะครับ <laughs> นะ ของปลอมนะครับไอปูนไม่ซีเรียสเลยนะครับ ไอปูนมันเรื่องปกติแล้วที่เจอบ่อยๆนะครับเพราะว่าปูนถามว่าทำไมเจอปูนหนึ่งเออเราเจออยู่แล้วครับต้องการให้เครื่องหนักนะครับต้องการให้เครื่องหนักนะครับตอนนี้มาเจออะไรปลอมนะครับอืม เจออุปกรณ์ก็คืออะไรปลอมนะครับ เอาเดี๋ยวเอาของปลอมให้ดูกัน ของจริง ของจริงไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวมันไม่มันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว โอเค นะ อืมเนี่ยนี่ของปลอมนะครับผมลบเบอร์ไปแล้วนะ อืม นะเป็นตัวพลาสติกนะครับ นะ เห็นชัดเจนเปล่าเห็นชัดเจนมากหน้ากล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาผ่าดูว่าด้านในมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยครับ เป็นแค่พลาสติกดำๆธรรมดา อุ้ย เป็นแค่พลาสติกดำๆธรรมดา อืม อืม เป็นแค่พลาสติกดำๆธรรมดาครับไม่มีอะไรเลย ใส่หลอกมาไว้ครับให้ดูว่าเป็นข้างละสองคู่จริงๆแล้วมันข้างละหนึ่งคู่ที่ใช้งานได้นะครับ โอเค นี้ เรามาดู R ที่เรียกสั้นๆว่า R R นะครับชื่อจริง Resistor นะครับ อืมอืม เดี๋ยวขออนุญาตวัดดู ว่าตัวไหนจริงตัวไหนปลอมเดี๋ยวก็รู้ครับ เฮ้ย เฮ้ย ใส่ R จริงมาแต่ R จริงไม่ได้ใช้อะ ใส่ resistor นะครับชื่อเต็มมันคือ resistor นะครับ ก็คือ ตัวกำหนดค่าความต้านทานนะครับ น่าจะใส่ของจริงมาครับ เอาให้ชัวร์ๆถอดดูก่อน เดี๋ยว ผมเสร็จจากการ ดูของจริงของปลอมแล้วผมก็จะมา modify นะครับแต่ช่วง modify ผมขอ มาให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ ลองดูว่าของจริงหรือของปลอม ดูกันเลยนะครับ เห็นปะห่างๆหน่อย เจอของปลอมก็คือ ทรานซิสเตอร์นะครับชุด output นะครับ ดูครับของจริงของปลอม โอ้ยจริงๆครับตัวนี้ของจริงของจริง ของจริงของจริงก็ใส่กลับไปก่อน ของจริงใส่กลับไปก่อน อ่า ของจริงเราไม่พูดแล้วนะครับ ของจริงเราก็ใส่กลับไปก่อนนะครับ ของปลอมก็ว่าก็ว่าอีกทีนึง โอเค ตัวล่าง อ่า ตัวล่างก็ลองดูว่าจริงหรือปลอม ลุ้นๆ อ้าว ของจริงครับเพื่อนๆ รู้สึก อาร์ ที่ใส่มา สองตัว สองตัว สองตัวเนี่ย ของจริงหมดครับ เจอแค่ทรานซิสเตอร์ปลอม นะครับ เครื่องนี้ของปลอมไม่เยอะเท่าไหร่ครับ <laughs> เครื่องนี้ของปลอมไม่เยอะเท่าไหร่ ของปลอมมีน้อยนะครับ ไอ้ปูน ปูนเจอเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว ที่ผมเจอปูนอะ ของคุณพี่สุรชัยเกิดพงศ์นะครับ ก็ส่งเข้ามา modify แยก sub bass เพิ่มกำลังขับนะครับ ให้มันขับดอกสิบห้าได้แน่นๆนะครับ ก็เดี๋ยวจัดไปเลยนะครับ แต่ <coughs> แต่เรารู้ว่าทำไมมันไม่แรงนะครับ แล้วก็รู้ว่าทำไมมันถึงหนักนะครับ ที่มันหนักไม่ได้หนักหม้อแปลงนะครับ มันหนักเพราะปูนสองก้อนนะครับ แล้วก็ที่มันไม่แรงนะครับ ก็เพราะว่าเจออะไรอิเล็กทรอนิกส์นะครับปลอมนะครับ ก็คือไอ้พวกที่ผมลบเบอร์ไปเนี่ยนะครับปลอม ผมขอไม่เอาเบอร์นะครับ ไม่ไม่เอาเบอร์ให้ดูนะครับ มันตีโลโก้เป็นโตชิบ้าเลยนะครับ ใส่เบอร์เลยครับ R A หนึ่งเก้าสี่หนึ่งกับ C ห้าสอง เอ้ย ห้าหนึ่งเก้าแปด นะครับ C ห้าหนึ่งเก้าแปด นะครับ ก็คือผมพูดได้ในเรื่องเสียงนะครับ ว่ามันเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าไม่ให้เห็นภาพไม่เห็นรูปว่าเป็นเบอร์อะไรนะครับ ถ้า ได้ยินเสียงอย่างน้อยมันก็ยัง safety กันได้นะครับ แต่ถ้าเห็นภาพนี่มันเหมือน <laughs> ประจานยี่ห้อนั้นเกินไปนะครับ เครื่องยี่ห้ออะไรก็เห็นกันไปแล้วเนาะ นั่นแหละ มันเหมือนเราประจานยี่ห้อนั้นเกินไปนะครับ มีคอมเมนต์มาครับ หลายๆคอมเมนต์ในเรื่องที่ผมว่า อ่า เจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปลอมในเครื่องนะครับ เจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปลอมอยู่ในเครื่องนะครับ แล้วก็ อ่า เจอปูนบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจ นะครับ ที่ต้องปิดบังอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มันคลิปวิดีโอนั้นไปได้ดีนะครับ ก็คือ อ่า ถ้าเจอของปลอมด้วยปูนไอ้ปูนน่ะปูนที่อยู่ในเครื่องนะครับ อ่า แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็มีมีอยู่ อันนั้นก็คือเรื่องปกติละ มันกลายเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะมันทำให้หนักขึ้น ให้มีน้ำหนักขึ้น ให้เครื่องมันแน่นขึ้นหนักขึ้น อ่า ปูนนะครับ มันก็มีข้อเสียนิดๆสำหรับแต่ละยี่ห้อยี่ห้อนะครับ เพราะว่าผมถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะเห็นยี่ห้อของเครื่องอยู่แล้วนะครับ มันก็เหมือนประจานแล้ว เออ คุณใส่ปูนมานะ แต่ราคาคุณเท่านี้สมมุติว่าราคา สองพัน บาท นะครับ สองพัน บาทเนี่ยแล้ว อ่ามีปูมีปูนมาเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรแต่ราคาสี่ห้าพันแล้ว มีปูนเนี่ยยังคุยกันยากหน่อยยังคุยกันมันคุยไม่เข้ากันแต่ละราคาพันสองพันแล้วมีปูนมาเนี่ยโอเคมันไม่มีปัญหาแล้วมันทำให้เครื่องหนักแล้วทำให้ดูเครื่องมันดูดีขึ้นโอเคครับมันก็ไม่เสื่อมเสียอะไรมากนักเพราะว่าอ่า มันไม่มีจุดเด่นอะไรเกี่ยวกับอ่าอุปกรณ์ในเครื่องนะครับเพราะว่าราคามันย่อมเยาแต่อย่างเงี้ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยคือว่า คือสมมติลูกค้าซื้อมาราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ย ไปเจอปูนเนี่ยไม่ซีเรียสเท่าไหร่ มาเจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ปลอมอ่ะมันค่อนข้างที่จะมันหนักกว่าที่เจอปูนนะครับผมก็เลยเลือกที่จะลบอะไรออกนะครับลบเบอร์อะไรออกนะครับ แล้วก็ยี่ห้อของเครื่องเนี่ยก็ไม่ต้องให้ชัดเจนนักก็ผ่านๆนะครับประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอ modify ไอ้เรื่อง modify ผมขอไม่ให้เห็นแล้วกันว่าผมโมอะไรบ้างนะครับขอเป็นการส่วนตัวเรื่อง modify นะครับเป็นการส่วนตัวนะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นประมาณ อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคุณ สุรชัยนะครับเกิดเกิดพงศ์นะครับ นะเป็นแอมของคุณสุรชัยเกิดพงศ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือทำชุดภาคขยายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือลงวงจร cross นะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงตอนที่ยังไม่ใส่ cross กันก่อนดีกว่าแล้วก็ตรงภาคขยายเสียงผมโมเรียบร้อยแล้วอันนี้ขอมาให้ดูนะขอไปเก็บเก็บไว้เป็นการส่วนตัวนะครับใครจะด่าอะไรก็ช่าง คืองานโมนี่ขอเก็บเก็บไว้เป็นการส่วนตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนดีกว่าว่าเสียงจะเป็นเช่นไรนะว่าจะ อ่าใสแล้วก็คมชัดประมาณไหนนะครับ นะ จะได้ดีขนาดไหนนะครับเดี๋ยวฟังกันดีกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาเพลงสักครู่หนึ่งนะนะเดี๋ยวนะ หาเพลงสักหน่อยนึง อืมอืมอืม เดี๋ยวนะ เตรียมเพลงสักนิดนึงนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับนี่ครับหน้าตาของแอมนะครับของคุณพี่สุรชัยนะครับเกิดพงศ์นะครับก็เอาสติกเกอร์ปิดหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับจากที่มันมีรูปรีอะไรพวกนี้ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไอ้แม่วิ่งไว้เหมือนเดิมนะครับมี volume master volume เดียวนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ cross นะครับควบคุมไปในตัวนะครับค่อยว่ากันนะครับนะ ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ อ่ะตอนนี้เอาด้วนๆก่อนดีกว่าภาคขยายเสียงก็เรียบร้อยนะครับแต่ให้ดูเท่านี้นะครับไม่ให้ดูฝั่งนู้นนะ <laughs> นะครับเอาเท่านี้นะครับให้ดูฝั่งนี้ไว้นะครับขอเก็บไว้เป็นการส่วนตัวนะครับอ่ะมาเปิดเครื่องกันเลยนะครับ อ่า รอโปรเทคตัดอ่ะโปรเทคตัดเรียบร้อยนะครับ เล็งวอลลุ่มไม่สุดนะครับเนี่ยฟังตรงปี อันนี้ลองข้างเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยลองอีกข้างหนึ่ง ดูตรงไฟวิ่งเอา ถ้าเราปิดเสียงพัดลมก็จะหยุดหมุนนะครับเป็นเรื่องปกติของวงจรเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังอีกข้างหนึ่งนะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ ขออนุญาตย้ายสายลำโพงนะ อืมเรียบร้อยนะครับ มาฟังดูว่าเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองเพลงโหดๆกันบ้างนะครับ
Stand with your feet together.
อ่ะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ จบสิ้นไปนะครับกับการ test ตอนที่เป็น main amp นะครับ ก็เดี๋ยวเหลือฝั่ง cross นะครับ อันนี้ก็จบแล้วก็จะไม่ทำคลิปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตัดบทตอนนี้เลยดีกว่านะครับ ก็อธิบายรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็นเช่นไรนะครับ ก็เสียความรู้สึกเรื่องที่ว่ามาเดิมๆแล้วคุณเอาปูนสองก้อนใส่มาให้มีค่าขนส่งเพิ่มนะครับ และก็นะครับมาเจออุปกรณ์ที่เป็นของปลอมนะครับ จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ชนิด พี เอ็น พี แล้วก็ เอ็น พี เอ็น ที่เป็นของปลอมอีกด้วย แล้วก็ผมมาเจอชุดไดโอดนะครับ ไดโอดใส่ของจริงมาแค่ตัวเดียวอีกตัวเป็นของปลอมนะครับ ก็ลงของแท้ไปนะครับ ส่วนทรานซิสเตอร์ก็ยกของปลอมออกลงของแท้ไปเลยนะครับ เปลี่ยนเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดให้เรียบร้อยนะครับ capacitor นะครับ เขียนว่า หมื่น ไมโครนะครับ วัดแล้วอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อย ไมโครเท่านั้นนะครับ ห้าสิบ โวลต์ สี่พันเจ็ดร้อย แต่ลูกเบ้อเร่อเลย แต่จริงเลียวด้านในนี่กลวงนะครับ ก็แกะมาก็เสียความรู้สึกเหมือนกันนะครับ ก็จัดไปเป็นของแท้นะครับ ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็ขอ fix ไว้ ในเรื่อง modify วงจรนะครับ ก็ไม่ให้เห็นนะครับ อันนี้ fix เป็นการส่วนตัวนะ จะว่าอะไรผมก็จะกดอันนี้ลงก็ไม่ว่าอะไรนะครับ ก็ทำให้ลูกค้าดูเท่านั้นนะครับ บางคนถูกใจก็อืมกดไลค์โป้ให้ บางคนไม่ถูกใจก็กดไลค์ลงให้นะครับ แต่ถ้าใครถูกใจยังไงกดไลค์ขึ้นไว้ แต่ถ้าไม่ถูกใจว่าโอ้โหอาจารย์เอ็มแม่งห่วงวิชาว่ะนะครับ ผมไม่ได้ห่วงวิชาครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็โดยตรงมาเลยครับ เดี๋ยวผมสอนให้นะครับ โดยตรงมาหาผมเลยนะครับ ผมจะไม่เปิดเผยทางคลิป YouTube นะครับ เพราะว่าบางอย่างบางเครื่องมันไม่เหมือนกันนะครับ modify ไม่เหมือนกัน อาจารย์อาจารย์เอ็มทำไมไม่ สอนการ modify ผ่าน YouTube นะครับทำไมไม่สอนถามว่าโจทย์แต่ละโจทย์มันเหมือนกันปะถ้าโจทย์เดียวกันเนี่ยมันเหมือนกันนะมันจบครับ แต่ถ้าโจทย์คนละโจทย์เนี่ยผมบอกไปมันไม่ตรงอ่ะ แล้ว อ่ะจะคิดอย่างไรนะครับ คือบอกโจทย์ไปเงี้ยว่ามันงี้ต้องโมงี้นี่แต่ลูกค้าไปเจอหรือพี่ๆน้องๆเพื่อนๆไปเจอ ที่มันคนละโจทย์กันอะที่มันต้อง modify คนละอย่างกันแล้วทำไม่ได้อะก็มาโทษว่าโอ้อาจารย์เอ็มมันมั่วว่ะอ่ะมาโทษผมอีกผมเสียอีกมั่วว่ะบอกมาไม่ตรงอะไรเงี้ยมั่วอีกเนี่ยอ่ะมาโทษผมผมเสียอีกสู้ไม่บอกดีกว่าว่า modify อะไร อยากรู้มาเรียนกับผมนะครับผมสอนให้ฟรีครับเลี้ยงผมอิ่มท้องก็พอนะครับอันนี้ fix ไว้นะครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องนะครับเคสของคุณสุรชัยเกิดพงศ์นะครับค่อนข้างที่เจออะไรปลอมเยอะ นะครับแล้วก็ อ่า อืมเขาเรียกว่าอุปทาน <laughs> หลายอย่างนะครับนะก็จบไปด้วยดีนะครับผ่านไปด้วยดีสำหรับอ่าเจ้าตัว อ่ายี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับปิดยี่ห้อไปแล้วนะครับนะเป็นแอมหน้าลายนะครับที่แปลสภาพมาเป็น main amp ไว้สำหรับขับเบสข้างหนึ่งกลางแหลมข้างหนึ่งนะครับโดยใช้ cross ควบคุมนะครับก็ฝากถึงคุณสุรชัยเกิดพงศ์ด้วยนะครับว่าแอมของท่านเป็นสภาพนี้นะครับโอเคครับวันนี้ขอปิดงานเพียงเท่านี้นะครับปิด job เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอตัวอื่นๆที่มี job ต่อไปก็เดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆว่าอืมทำอะไรบ้างอะไรยังไงบ้างแต่ตัวนี้คือทำเกี่ยวกับภาคขยายหนึ่งหลักๆเลยนะครับอ่าฝั่ง cross อีกหนึ่งอย่างนะครับนะ งบ สี่พัน นะครับตัวนี้นิดเดียวนะครับแค่ใช้อุปกรณ์เดิมทั้งเครื่องนะครับไม่ได้ยกใหม่นะครับแล้วก็บิวหน้าตาให้นิดหนึ่งนะครับนะเสียงจีเสียงฮัมเงียบกริบนะครับแต่ถ้าไปดังดังจากที่อื่นแล้วไม่ใช่แล้วนะลูกค้าบางคนเจอเหตุการณ์นี้ทำจากผมไปอาจารย์มันไม่เงียบอ่ะมันจี้มันฮัมมันไม่เงียบอ่ะอ่ะลูกพี่ลองชักสายสัญญาณออกสิแล้วลองดูตัวเปล่าๆของผมนี่ต่อจากโทรศัพท์ก็ได้ นะครับ ผลท้ายต่อตรงจากโทรศัพท์ครับเงียบกริบครับปิดเพลงจบนี่เงียบกริบครับผลท้ายมาจากเครื่องของเขาเองจะเป็นเครื่องปรุงนะครับต่างๆเช่น pre mixer cross อะไรของเขาก็ว่านไปสายยงสัญญาณก็ว่านไปนะครับอ่ะโอเคครับวันนี้นะครับผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายนะครับร้าน เอ็ม อิเล็กทรอนิกส์นะครับตำบลด่านทับตะโกอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับจบคลิปนะครับเพียงเท่านี้อีกหนึ่งคลิปนะครับจากการโม power ของคุณสุรชัย นะครับที่เราเจออะไรหลายๆอย่างมาเยอะนะครับนะถ้าใครสนใจที่จะเรียนนะครับ อ่ะก็มานะครับมาคุยกัน หลักๆคือเครื่องมือผลิตเองคุณต้องโดนแน่ๆโจทย์นี้โดนแน่ๆเครื่องมือบางเครื่องมือเราหาซื้อไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องผลิตเองอย่างผมเนี่ย ผมก็ผลิตเอง อย่างเช่นเครื่องวัดนะครับเครื่องวัดแบบอ่า bandpass อเนกประสงค์ก็คือนี่ครับใช้หูฟังอย่างเดียวครับหลับตาก็จิ้มได้นะครับอันนี้ก็ทำเองนะครับไว้สำหรับวัดพวกอ่าค่า resistor นะครับที่มันขาดที่มันยืดนะครับอันนี้เราต้องเรียนรู้เองแล้วเพราะว่าเราสร้างขึ้นเองเราต้องเรียนรู้เอง นะครับแล้วก็เครื่องมืออะไรหลายๆอย่างนะครับที่บางอย่างไม่มีขายเราต้องสร้างขึ้นมาเองนะครับนะโอเคครับเพื่อนๆนะ ขอขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาชมนะครับวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ